เป็นไงบ้างโจโฉที่นี่
วิวสวยมาก
แกก็เลยดูชิน
สวัสดีครับอยู่กับผม Jungle Joe นะครับก็พาน้องๆเขานะครับมาเที่ยวที่เกาะพะลวยกันนะครับโดยที่วันนี้นะครับก็มีนี่ครับน้องโจโฉนะครับจากช่องโจโฉสิบวันนะครับ
ว่าเขาพาเจอ เฮ้ยได้เฮ้ยได้
แล้วก็น้องๆจากช่อง Jungle Funny ด้วยนะครับนี่ครับก็น้องเลดน้องพอน้องป๋องนะครับ วันนี้นะครับผม Jungle Joe จะพาทุกคนเนี่ยไปลุยกันนะ
เดี๋ยวรู้สึกว่ามัน
โอ้ผิด
เฮ้ยเบ็ด
แย่งซีนพี่โจเขานะเนี่ยเปิดตัวให้นี่
แยกสิ นะครับ อ๋อโอเคครับ
พี่โจ Jungle เขาบอกว่า พี่โจเขาเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวเกาะพะลวยกันนะครับ ซึ่งที่เนี่ยพี่โจเขาคุยไว้เยอะมากนะครับว่าวิวสวยอะไรสวย ยิ่งโดยเฉพาะตอนพาสาวๆมานะโอ้โหแบบสุดยอดนะครับ
เฮ้ย สาว
เห็นบอกว่าหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
พามาเชือดมาเชือด ไม่ได้ คลิปนี้ใครเห็นไม่ได้
<laughs> เอาแล้ว <laughs>
นี่นะครับที่อยู่กับผมนะครับก็คือพี่นวลนะครับ
อาซี่ครับอาซี่
พี่นวลอาซีนะครับพี่นวลก็คือนะครับเป็นเจ้าของเกาะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่นวลนี่จะเป็นคนดูแลเราตลอดทั้งทริปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับบ้านพี่นวลจะเป็นยังไงนะครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you, real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already so
นะครับนี่เราก็มาถึงเกาะพะลวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
dark
นี่ที่เราอยู่นี่ก็คืออ่าวซีอาจจะไปมีเสียงดังบ้างนะครับเนื่องจากว่า เรือเขา กำลังแล่นออกไปนะครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนูเฮ้ย
<laughs>
แนะนูเมนำ หรือว่าแนะนำเมนูนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาพักกันที่เกาะพะลวยนะครับผมอยากจะบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะครับเป็นวัตถุดิบที่แบบ ชาวประมงเนี่ยเขาไป เอาจากในทะเลมาเลยนะครับ ซึ่งนี่นะครับ เมนูแรกเลยก็คือกั้งนะแต่เป็นกั้งที่ใหญ่มากนะครับเห็นไหม จานเบลเลอร์เลย
ช้อนให้พี่หน่อย
เมนูนี้ก็คือเมนูไข่
ผัดผักเหมียง
ผัดผักเหมียงนะครับเป็นเมนูไข่แล้วก็เป็น signature ของ อาหารภาคใต้นะมาก็ต้องชิมให้ได้แล้ว
อันนี้เป็นกับข้าวนะคะ
แล้วก็จานนี้ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือหอยโข่งทะเลนะครับ ซึ่งเป็นหอยที่แบบโอ้โหตัวใหญ่มากอะ่ะเกือบเท่าจานนี่แหละ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่า นม รสชาติมันเนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะ ต้องลวกน้ำให้มันนานๆนะครับเนื้อมันก็จะนุ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นของที่แบบหากินยากมากนะครับ ผมแนะนำให้ต้องมาที่นี่นะครับเกาะพะลวยอ่าวซีนะครับ แล้วก็นี่เลย อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ปลาเสียดปลาเสียด
ปลาเสียดนะครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ของจริงของจริง
อร่อย กินไปอธิบายไปนะ ก็ ปลาเสียดเนี่ยก็เป็นปลาที่แบบว่า ตัวใหญ่นะตัวแบนๆแล้วก็อยู่ในน้ำเชี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่ว่ายน้ำตลอดเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ อร่อยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นปลาที่อยู่น้ำเชี่ยวว่ายน้ำตลอดนะครับ เนื้อของเขาจะเด้งนะไม่เชื่อเดี๋ยวผมชิมให้ดูฮะ อร่อยนะฮะ
มาผมไม่รอแล้วนะพี่
แล้วก็ อันนี้เลย
ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายก็คือ กุ้งทะเลนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปวางอวนนะครับ แล้วก็จับกุ้งเนี่ยมาให้เรากิน อันนี้เป็นกุ้งทะเลสดๆนะครับ ที่เขาเอามาลวกไว้ให้เรานะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่า กุ้งทะเลเนี่ย เนื้อของมันเนี่ยจะอร่อยมาก แล้วก็ไม่ใช่กุ้งที่เลี้ยงในฟาร์มนะครับ อันนี้คือกุ้งที่แบบเขาไปเอามาจากทะเลนะครับ เนื้อของเขาเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม
อร่อยอ่ะ
โปรโมทเยอะนะก็ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะฮะให้ติดต่อพี่โจจังเกิลนะครับ แล้วก็ให้พี่โจเขาเนี่ยพามาที่อ่าวสี่ที่เกาะพะลวยนะครับ แล้วก็นี่พี่นวลเลยครับ เขาจะเป็นคนที่
ดูแลทุกอย่างนี่
บริการแล้วก็ดูแลเราทุกอย่างนะครับ ไม่พูดมากดีกว่าครับเพราะอาหารอร่อย ผมจะรีบกินแล้วบ๊ายบาย
อาหารน่ากินมาก
ใช่ ไม่พูดเลย
ผมเปิดแล้วนะครับตอนนี้
กินอย่างเดียว
อร่อยครับอร่อย
อร่อยมากครับ
ไม่เคยกินมาก่อน เริ่มในชีวิตครับ
ผมสัญญาว่ามารอบหน้าผมจะไม่มาคนเดียว จะพาคนมาเพิ่ม
จากการเดินทางมาคุ้มไหมครับนี่
มาก
คุ้มไหม
โคตรคุ้มเลยครับ
<laughs>
ผมยอมเหนื่อยทั้งวันนะพี่พูดจริงๆ
เฮ้ยมีน้ำไหม
มี
สวัสดีตอนเช้าครับ สำหรับวันนี้นะครับเช้านี้ก่อนที่เราจะกลับไป พังงานะครับเราก็ มีพี่นวลเป็นไกด์นะครับที่จะพาเราขึ้นไปยังจุดชม viewpoint ก็มี โจโฉ
สวัสดีครับอยู่กับผม Jungle Joe นะครับ
โจช่องผมครับช่องผม
เอ้าเหรอ
แล้วก็มีน้องจิงเร
<laughs>
ดวันนี้เราจะไปพิชิต
ครับ
viewpoint ที่เขาบอกว่า สวยที่สุดใน3โลก
สวยที่สุดในอ่าวไทยแล้วก็สวยที่สุดในเกาะพะลวยนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับผมและเราก็จะไปดูนะครับว่าเส้นทางของการท่องเที่ยวของเราครั้งนี้จะหารือโหดขนาดไหนกำลังเดินเข้ามาในสู่ป่าดงดิบนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปสู่ viewpoint นะครับ ดูคนนำหน้าผมเหมือนกับจะรู้ทางเลยนะครับก็คือโจโฉนะครับ นี่นะครับเราก็เดินเลียบถ้ำ นี่นะครับ ขอบถ้ำนี้ไต่ ถ้ำไปเรื่อยๆนะครับ กว่าจะไปถึงทางที่เราเดินได้สบายนะครับ ขึ้นเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะ viewpoint ของเรานี่อยู่ชันมากเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่ เราใช้เดินขึ้นไปบนภูเขานะครับ นี่เลียบขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ ดูท่าทางจะ <sighs> พูดไม่ถูกเลย ว่าเส้นทางมันก็ค่อนข้างจะเดินไปยากลำบากนิดนึง นี่ ครับดูหินพวกนี้นะครับแหลมคมมากเลยนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินนะครับแล้วก็จะมี นี่นะครับมันคือต้นกระบองเพชรนะครับที่มีความแหลมคมมากเลยนะครับนี่ โดนเข้าไปนี่ก็เจ็บนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จุด viewpoint ของแต่ละ จุดนะครับ หลังจากที่เราเดินมาประมาณ40กว่านาทีนะครับพวกเราก็มาถึงจุด viewpoint นะครับอ่าวสี่ของเกาะพะลวยผมไม่สามารถที่จะยืนแบบตัว เต็มตัวได้นะครับก็ต้องทางขาแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยสูงมากเลยเราก็ดูนะครับนู่นโจโฉนั่งอยู่กับดวงอาทิตย์เลยครับนี่เห็นไหม นี่ เป็นไงบ้างโจโฉที่นี่
โอ้ชอบมากครับวิวดีมากฮู้ฮู
ถ้ามีกาแฟชาสักถ้วยเป็นไง
ใช่ผมว่าถ้ามีกาแฟสักแก้วหนึ่งชาสักแก้วหนึ่งนะโอ้โห ฟินฟิน
ฟินเลย ก็ คือบรรยากาศของที่นี่นะครับเดินทางขึ้นเขามาแค่40กว่านาทีเองเท่านั้นนะครับแต่ว่าเส้นทางที่เดินมามันก็ค่อนข้างที่จะชันนะครับ ก็นะครับดูเอาเลยนะครับขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับ โอ้สุดยอดมากครับ วันนี้ก็พาน้องโจโฉนะครับมาชมจุด viewpoint อ่าวซีของจังหวัด สุราษฎร์ธานีอยู่ที่หมู่เกาะอ่างทองเนี่ย
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie.
วิวสวยมาก
Let me if you want to know.
ครับวันนี้เราก็ได้เวลากลับกันนะครับ ต้องขอบคุณนะครับทางเจ้าภาพนะครับ ก็คือมีพี่นวลนะครับ พี่จูนเป็นกัปตันไตเรือของเรานะครับ แล้วก็พี่แอด พี่แนวนะครับ แล้วก็พี่แววนะครับเรียกพี่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
พี่แวว <laughs>
<laughs> แล้วก็เนี่ยครับทีมงานของน้องโจโฉนะครับ ก็โจโฉ ชื่อช่องอะไรนะ
ก็ช่องโจโฉเลยฮะ
ช่องโจโฉแล้วก็ Jungle Funny นะครับที่ได้มา สร้างสีสันให้กับเกาะพะลวยที่นี่นะครับ โจโฉมีอะไรพูดกับเพื่อนๆบ้างครับ
ไม่มีครับบ๊ายบาย
อ้าวเฮ้ย
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ได้เขาไม่ได้ออกจากเกาะ
อ๋อ
โอเค
ไม่ให้ออกจากอ่าวซีนะ
ก็ถ้าใครชอบบรรยากาศทะเลแบบชิลๆสบายๆนะครับแล้วก็อาหารอร่อยเนี่ยต้องมาที่นี่เลยครับเกาะพะลวยอ่าวซีนะครับ
จะบอกว่า สิ่งเดียวที่ผม ไม่ลืมเลยคืออาหารครับ โอ้โห
โอ้โหเนี่ยอาหารนี่เลย
ได้ก้างเท่าแขนไม่มีอะไรอร่อยเท่าที่นี่นะครับหมายถึงอาหารเนี่ยทะเลที่นี่สดมากเขาไปแบบ ไปเก็บมาจากทะเลเลยฮะสด
เก็บมาจากตรงนี้เลยครับ ตรงนั้นเลยครับ
ๆนะครับเขาสั่งมาสดๆเลยครับ
เอา ครับ
ผมชอบกุ้งมากนะแต่ผมกินกุ้งไม่ได้ครับเสียดายมากเลย
อ๋อลืมจิ้งหรีดอีกคนโอ้โหเนี่ยจิ้งหรีดจะพูดอะไรบ้างอาคิระครับ
อ้าว
เน่นหนูเน่น
ตากล้องสุดหล่อ
ก็ พี่ๆดูแลดีมากต้อนรับอย่างดีเลย
พี่โจหมายถึงพี่โจ
ไม่ใช่พี่
เอาแล้วพี่โจดูแลไม่ดี
พี่โจก็ดูแลดี ขับรถไปไหนมาไหนส่งเราตลอดเลย
นะครับแล้วก็นี่ก็คือพี่นวลนะครับเป็นคนดูแลที่นี่ที่ดูแลผมมาตลอดหลายๆทริปที่ผมมาที่นี่นะครับที่ทำให้ผมกลับมาก็เพราะว่าที่นี่นะครับคนที่นี่แล้วก็เกาะที่นี่และอาหารที่นี่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือคลิปวิดีโอที่เราพาโจโฉและก็ Jungle Funny มาเที่ยวติดเกาะพะลวยอ่าวซีครับบ๊ายบาย
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, Come on closer, now I'm waiting for you. But don't hurry, oh slowly, oh yeah. The moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh.